สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในแอป z.com research นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้หรือว่าเว็บไซต์ z.com research เนี่ยการทำงานก็คือการทำแบบสอบถามนั่นเองนะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าเว็บนี้หรือว่าแอปนี้มันทำงานยังไงนะครับ ก็สามารถไปดูในช่องผมได้นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปสอนไปหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครวิธีการเล่นหรือแม้กระทั่งวิธีการถอนเงินนะครับ แล้วเว็บนี้ได้จริงหรือเปล่าก็สามารถไปดูในช่องผมได้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการแลกของรางวัลจากเว็บนี้ไปนะครับ หรือว่าใครที่อยากดูว่าเว็บนี้ยังจ่ายจริงอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็มาดูคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูประวัติที่ผมทำการถอนเงินก่อนนะครับ หรือว่าประวัติที่ผมทำการแลกของรางวัลไปนะครับผม ก็ให้เราทำการกดไปที่ประวัติตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเพื่อดูประวัติการแลกของรางวัลหรือว่าประวัติการทำแบบสอบถามเนี่ยก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับ ประวัติที่ผมทำการแลกไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ ผมแลกไปเมื่อวันที่ 11 เดือน 9 ที่ผ่านมานะครับ หรือว่า 12 วันที่แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปในวันนั้นเลยนะครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยละกันนะครับ ก็ผมแลกไป 2 ใบนะครับ ซึ่งจะเป็นบัตร True Money มูลค่า 150 บาทตรงนี้นะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ 490 บาทนะครับผมอันนี้นะครับ 490 บาทขออภัยนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ 490 คะแนนนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ 490 คะแนนนะ แล้วก็จะเป็นบัตร True Money 150 บาทตรงนี้นะครับ ผมก็แลกไปเมื่อวันที่ 11 เดือน 9 ที่ผ่านมานะ หลังจากที่เราทำการแลกของรางวัลเสร็จปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบัตร True Money หรือว่าบัตรการีน่าเนี่ย หลังจากที่เราแลกปุ๊บเนี่ย เมื่อถึงวันศุกร์นะครับ เพราะแอดมินจะส่งมาภายในวันศุกร์นะครับ เมื่อถึงวันศุกร์ปุ๊บเนี่ยแอดมินจะส่งมาให้ในเว็บไซต์นะครับ ทุกคนฟังผมให้ดีๆนะ ก็คือรหัสเนี่ยมันจะไปอยู่ในเว็บไซต์นะครับ มันไม่อยู่ในแอปนะ ใครที่เล่นในแอปเนี่ยก็สามารถไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ เพราะว่าในแอปมันจะไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเว็บไซต์นะครับผม ทุกคนก็สามารถพิมพ์ตามนี้นะครับ ก็คือ z.com research นะครับ พิมพ์เข้าไปนะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อทำการสมัครได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ให้นะ สมัครฟรีเล่นได้ฟรีแล้วก็ถอนได้จริงๆ 100% แน่นอนนะครับ ก็บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ แต่ก็ยังจ่ายจริงอยู่ถึงตอนนี้นะครับ ผมขอยืนยันเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยใครที่เพิ่งสมัครใหม่เนี่ยก็สามารถกดมาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกได้นะครับ คนที่จะสมัครเนี่ยต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับ เท่านั้นถึงจะสมัครได้นะ ใครที่อายุไม่ถึง 15 ปีเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถกดเข้าสู่ระบบได้นะครับ ตามปกตินะใครที่อยากดูคลิปวิธีการสมัครเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปที่ผมทำไปแล้วได้เลยนะครับ ผมก็จะแปะไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนสามารถกดลิงก์เพื่อไปดูได้นะ ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนวิธีการสมัครนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ของรางวัลเนี่ย มาดูหน้าหลักตรงนี้ก่อนนะครับ หน้าหลักตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตรวจสอบรางวัลนะครับแลกของรางวัลแล้วก็ประวัติการทำแบบสอบถาม หรือว่าประวัติการแลกของรางวัลไปนะครับ แล้วก็จะมีแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแก้ไขรหัสผ่านนะครับ แล้วก็จะมีเมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแรกก็คือหน้าหลักตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคะแนนของเรานะครับผม โอเค พอมาด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแบบสอบถามนะครับ ของผมเนี่ยแบบสอบถามไม่มาเกือบเดือนกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดที่มาก็คือวันที่ 10 เดือน 8 นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยไม่มาอีกเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ติดต่อแอดมินไปเลยนะครับ ลืมนะ โอเค ให้เราทำการเลื่อนลงด้านล่างนะครับ จะเจอกับเมนูรางวัลทั้งหมดของเราอยู่ตรงนี้นะครับ รางวัลทั้งหมดของคุณนะครับ ก็ใครที่แลกเป็นบัตร True Money หรือว่าบัตรการีน่าเนี่ยก็ให้มาเช็คตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากการแลกพวกมือถือ iPad เนี่ยก็อันนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะส่งยังไงผมก็ไม่เคยแลกเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะส่งมาถึงบ้านนั่นแหละนะโอเค ใครที่แลกเป็นบัตร True Money บัตรการีน่าเนี่ยก็จะอยู่หน้าตรงนี้นะครับ หน้าของรางวัลเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ถ้าใครที่หาไม่เจอเนี่ยก็มากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ใครที่หาไม่เจอก็กดตรงนี้นะครับ ตรวจสอบรางวัลตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะพาไปยังหน้าของรางวัลตรงนี้เช่นกันนะครับผม ครั้งนี้ที่ผมแลกของรางวัลก็คือครั้งที่ 24 แล้วก็ 25 นะครับผม ตามนี้นะครับ แล้วของรางวัลเนี่ยได้มาเมื่อวันที่ 17 เดือน 9 นะครับอันนี้ 17 เดือน 9 นะครับ ก็คือวันศุกร์นั่นแหละนะครับ ทุกคนสามารถไปดูปฏิทินได้นะครับ ว่าตรงหรือเปล่านะ โอเค ของรางวัลเนี่ยก็จะส่งมาภายในวันศุกร์นะครับผม ทุกวันศุกร์เลยนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสบัตรนะครับ ก็คือเป็นรหัสบัตร True Money นั่นเองนะ รหัสตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัสบัตร True Money 14 ตัวนะครับ ถ้าเราแลกเป็นบัตรการีน่าเนี่ยก็จะเป็น16 ตัวนะครับ อันนี้เป็นบัตร True เป็น 14 ตัวนะ ก็บัตรตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปเติมใน True Money Wallet ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปเติมเกมก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับน้องๆนะ ก็ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ด้วย ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ถอนได้เองนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเติมให้ดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเติมใน wallet กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเติมรหัสอันนี้ก่อนนะครับ ก็คือรหัสแรกตรงนี้นะ โอเค วิธีการเติมเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เป็นเนี่ยก็ทำตามนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน True Money Wallet เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการกดไปที่เมนูเติมเงินเข้าบัญชีตรงนี้นะครับ มุมบนซ้ายมือนะครับ พอมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยให้เราทำการเลื่อนลงด้านล่างนะครับ จะเจอกับเมนูแบบนี้นะ ก็คือเป็นบัตรเติมเงิน True Money นะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราทำการเอารหัส 14 ตัวเมื่อกี้นะครับ มาใส่ในช่องนี้นะ แล้วก็ทำการกดถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารหัสมาใส่ในช่องนี้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรหัสแรกนะครับ ทุกคนสามารถดูได้นะครับ ว่ามันตรงหรือเปล่านะ ก็คือ 94147019616156 นะครับ ตามนี้นะครับ 94147019616156 นะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะ โอเค เติมเงินเรียบร้อยนะครับ เงินก็เข้ามาในบัญชี True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะก็จะได้มา 112 บาทนะครับ 112 บาทกับอีก 50 สตางค์นะ ก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมไป 37 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าเสียไป 1 ใบนั่นเองนะครับ ก็คือค่าธรรมเนียมเนี่ยแพงมาก แต่ก็เราได้มาฟรีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการเติมอีกใบหนึ่งนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นรหัสที่2นะครับก็ตามนี้นะครับ 36917874 นะครับ 36917874 แล้วก็ 841396 นะครับนะ ตามนี้นะครับ 36917874 841396 นะ ประมาณนี้นะครับ ก็กดถัดไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะ สรุปก็คือเติมเงินได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูในประวัติกันนะครับ ว่าเงินเข้าจริงๆหรือเปล่านะ ทุกคนก็ดูตามนี้เลยนะครับ ว่าเงินเข้าจริงๆแน่นอนนะครับ 100% นะ ตรงนี้ผมขอยืนยันเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเว็บนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะลิ้งสมัครไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนสามารถกดลิงก์ไปสมัครกันได้นะครับ ถ้าใครสมัครไม่เป็นหรือว่าเล่นไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมก็มีคลิปสอนไว้ให้นะครับ สามารถไปดูคลิปสอนได้นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็มีซองมาแจกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างซองกันเลยนะครับ วิธีการสร้างซองเนี่ยให้กดมาที่ตรงนี้นะครับ ดูทั้งหมดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับ จะเจอกับเมนูตรงนี้นะครับ ก็คือส่งซองของขวัญตรงนี้เลยนะ ก็กดเข้าไปนะครับผม มันก็จะมาอย่างหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ยอดเงินไปเลยนะครับ ในครั้งนี้ผมจะแจกอยู่ที่ 100 บาทนะครับ แล้วก็แบ่งจำนวนเงินให้มันเท่ากันด้วยนะครับ ส่วนคนที่รับซองเนี่ยก็คือ 20 คนละกันนะครับ จะได้คนละ 5 บาทนั่นเองนะ ตรงนี้ก็ใส่คำอวยพรเข้าไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม กดยืนยันไปเลยนะครับมันก็จะมาหน้านี้ ตรงนี้เราก็สามารถเอาลิงก์เนี่ยไปแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับผม ส่วนเงื่อนไขในการวางลิงก์ในครั้งนี้นะครับ ทุกคนสามารถเลื่อนอ่านในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะเขียนไว้ให้นะครับผม ใครที่สนใจอยากได้เงินฟรีจากเว็บไซต์ z.com research เนี่ย ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อทำการสมัครได้นะ สมัครฟรีเล่นได้ฟรีแล้วก็ถอนได้จริงๆ 100%เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ